สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เลี้ยงงัวสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้เฮาพามาอัปเดตนะครับผม หญ้าของเฮาครับผม ได้ 21 มื้อแล้วครับผม มันก็สิปองงองแปงแงงขึ้นแบบนี้แหละครับผม ตอนนี้ระบบรากอยู่ประมาณ 70% เด้อครับผม รออีกอาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาสิใส่ปุ๋ยให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับผม เพราะว่าบ้านเฮานี่ครับผม เพราะว่าปุ๋ยช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกครับผม ก็ถือว่าบ่ถูกแฮง ก็สามารถใส่ได้ปกติ ก็ใส่ขี้งัวหรือขี้ไก่ก็ได้ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งครับผม นี่ครับผม แนมไปก็สิเขียวจานพาน นี่แหละครับผม 21 มื้อมันก็สูงขนาด 21 มื้อมันก็สูงขนาดนี้เลยเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม นี่เฮาสิพามาเดินเบิ่งเนาะครับผม นี่ เห็นบ่ครับ หญ้าไนกับหญ้าแพงโกล่าครับผม หญ้าแพงโกล่าก็สิเริ่มออกเครือ ออกเครือนั่นแหละครับ คือระบบน้ำเขา ระบบรากเขาชัดเจนและค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับผม หญ้าไนมันก็สิสีกงดงเกงเดง คันมีแต่หญ้าไนนี่ หญ้าอื่นสิเกิดแซมหลายเด้อครับผม นี่แพงโกล่าก็สิเลื้อยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม นี่แหละครับผม นี่เห็นบ่ครับ เครือนั่นเป็นหญ้าแพงโกล่าเบิดเลยเด้อครับผม ข้างล่างนะครับผม หญ้าแพงโกล่าสิปกคลุมพื้นที่ข้างล่างนะครับผม ก่อนครับผม มันสิบ่ซี้ขึ้นได้ครับผม แพงโกล่าสิเลื้อยก่อนนะ พอเลื้อยเต็มพื้นที่แล้วมันจั่งสิซี้ขึ้นนะครับผม เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง 21 มื้อนี้เพียงหัวเข่าครับผม แต่ยังบ่หนาปานใดครับผม สาเหตุที่ยังบ่หนาก็คือเพราะว่าหนึ่ง ระบบรากเขาบ่ทันเต็ม 100% แล้วปุ๋ยเขาบ่ทันได้ใส่นะครับผม ตัวนี้ก็มีหลายสูตรเด้อการปลูก บางคนมันอาจสิใส่ปุ๋ยฮองพื้นหรืออีหยังแหน่ ก็แล้วแต่กันไปครับผม นี่ครับผม เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ เขาก็ดึงดึงดึงเบิ่งนิดหน่อยครับผม มันก็สิเห็นว่าต้นน้อยนี่มันสิ ดินสิผุออกมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าต้นใหญ่นี่ดึงนะมันสิบ่ค่อยขึ้นแล้วครับผม แสดงว่าระบบรากมันดี จั่งใด๋เฮาสิทดสอบว่าระบบรากมันใช้ได้นะครับผม ก็ดึงหมดบริเวณแก่นๆนะครับผม จักหน่อยหนึ่งครับผม ดึงไปเด้อครับผม คันต้นขาดนั่นแสดงว่าระบบราก 100% นะครับผม คันต้นบ่ทันขาดนั่นแสดงว่าระบบรากบ่ 100% ครับผม ต้องรออีกจักหน่อยจั่งใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยเฮาอาจสิเสียถิ่ม ต้นหญ้าก็อาจจะบ่งามครับผม แล้วประเด็นหลักก็คือเสียค่าปุ๋ยถิ่มซื่อๆครับผม นี่แหละครับผม เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งอีกเนาะครับผม เห็นบ่ครับ โอ้โห โอ้โห เฮาดึงเบิ่ง ดึงเบิ่งครับผม คันต้นขาดนี่แสดงว่าดีครับผม นี่ครับผม มันก็สิมีหญ้าอื่นเกิดแซมก่อนเนาะครับผม ตอนนี้เฮาก็บ่ต้องอันนั้นซีเรียสครับผม เพราะว่าเฮาตัดรอบหนึ่งแล้ว รอบสองมันสิแตกกอเองครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่แหละครับผม งามบ่ครับผม ผมว่ามันงามอยู่เด้ครับผม ผมหว่านบางๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเดินดูไปเลยครับผม ส่องลงข้างใต้นิดนึงครับผม ส่องลงข้างใต้นิดนึงครับผม นี่ครับผม สวยงามมากเลยครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าว่า คันความเป็นจริงนั่นเนาะครับผม หญ้าแพงโกล่านั่น งัวสิกินดีกว่าเด้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เคยสังเกตบ่ ระหว่างเฮาเอาหญ้าไนกับเอาหญ้าแพงโกล่าไปให้เนาะ งัวในคอกนี่สิล่วงกินหญ้าแพงโกล่าเบิดก่อนจะไปกินหญ้าไนเด้ครับผม ยิ่งหญ้าไนแก่ๆนะเนาะครับผม งัวผมในงัวผู้อื่นผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับผม งัวของผมเองนั่นสิบ่ค่อยกินเลยครับผม แต่ว่าคันบ่มีหญ้าแพงโกล่าไปแกมนั่นสิกินครับพ่อแม่พี่น้องครับผม แล้วก็ความอิ่มเนาะครับผม หญ้าแพงโกล่านั่นสิกินอิ่มกว่าครับผม ในระหว่างหนึ่งตะกร้าส่ำกันนี่ประมาณ 20 โลหรือ 25 โลนี่เนาะ ต่องัวหนึ่งโตนี่เฮาตัดมื้อหนึ่งนี่ครับผม 20 25 กิโลนี่เนาะ งัวแม่สาวนี่กินแล้วสินอนเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม แต่ว่าคันให้หญ้าไนเนาะครับผม 25 กิโลคือกัน กินนี่สิรู้สึกว่าบ่อิ่มครับ สิบ่ทันนอนครับผม พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อหม่องนี้เด้อครับผม ว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่ แล้วหญ้าไนนี่ครับผม ยามมันเอาไว้จักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อจั่งซี้ มันสิเริ่มแบบว่าสีเหลืองไว แล้วก็มีกลิ่นนิดนึงครับผม แต่ว่างัวก็ยังกินอยู่ดอก แต่ว่าหญ้าแพงโกล่านี่ เอาไว้จนแบบแห้งเนาะครับผม เกือบแห้งเนาะ มันก็ยังกินคือเก่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้แบบว่า เอาฟางกับหญ้าแพงโกล่าแห้งที่เหลือติดรถมาให้กินนี่ งัวมันเลือกกินแพงโกล่าเด้ครับผม ย้อนว่าสาเหตุว่าแพงโกล่าน่ะเนาะ หนึ่งลำต้นมันน้อย มันดี มันแบบว่าลำต้นมันน้อย มันนุ่ม เฮ็ดให้งัวอยาก แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือหอมกว่าฟางเฮาเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง คันไผปลูกได้หลายนั่น ผมมองว่าหญ้าแพงโกล่าสิคุ้มกว่าเด้อครับผม ในพื้นที่โนนๆนะครับผม คันไผมีพื้นที่โนน ผมแนะนำให้ปลูกแพงโกล่าเลยครับผม แต่ว่าคันไผมีพื้นที่ลุ่มๆ ให้ปลูกหญ้าไน แต่ว่าไผบ่มีพื้นที่ มันสิเป็นโนนๆ ลุ่มๆ ค่อยๆ นั่น ให้ปลูกทั้งสองอย่างครับผม ร่วมกันครับผม เพราะว่ายามหน้าฝน ยามหน้าแล้งจั่งซี้ มันก็สิได้กินคือเก่าครับ หน้าแล้งนะ พี่น้องลองเบิ่งว่าอันใส่น้ำนั่นมันบ่เป็นคันนาเนาะ เฮาสิใส่สปริงเกอร์ซื่อเนาะครับผม เพื่อประหยัดน้ำเนาะ หญ้าไนนั่นสิบ่ค่อยเกิดเด้ครับผม แต่ว่าหญ้าแพงโกล่าสิงามครับผม เพราะว่าหญ้าแพงโกล่านี่เขาบ่ได้ใส่น้ำหลายครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาข้อมูลมาแชร์ให้กันฟังว่าหญ้าชนิดใด อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม หญ้าแพงโกล่านั่นใบสิหลายเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆครับผม แล้วใบมันนี่ผมปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าหมอหลายๆหมอ เพิ่นว่าวิตามินในใบมันนั่นสิสูงกว่าในลำต้น เพิ่นว่า หลายหมอเด้ครับผม เดี๋ยวผมต้องไปปรึกษาอาจารย์อยู่คณะเกษตรศาสตร์อีกเนาะ ว่ามันเป็นจริงแท้บ่ แต่ผมก็บ่ฮู้หลายคือกันครับผม แต่ว่าหญ้าแพงโกล่าน่ะมีใบหลายกว่าหญ้าไนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หญ้าไนน่ะมันสิเป็นเครือแล้วก็อมน้ำหลายกว่าครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ นั่นแหละครับผม จึงเป็นสาเหตุว่าคันไผผู้มีพื้นที่โนนแนะนำให้ปลูกแพงโกล่าโลด เพราะว่าหญ้าไนบางเทื่อปลูกไปนานๆ นะครับผม ในพื้นที่ที่แบบว่าบ่มีน้ำขังเลยจังซี้ หญ้าอื่นสามารถเกิดแซมได้เด้อครับผม แต่ว่าหญ้าแพงโกล่านี่ มันสิปกคลุมเต็มพื้นที่ หญ้าอื่นนี่สิเกิดยากเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าเห็นหลายๆ คนที่ปลูกหญ้าไนในงานนานี่มีน้ำนี่ก็คือดี เพราะว่าเป็นหยังในน้ำคือดี ก็คือพืชที่เป็นว่าแบบว่าเกิดเทิงแบบว่าเกิดเทิงโนนๆ จังซี้นะครับผม มันสิเกิดในน้ำบ่ได้ แล้วก็ในน้ำนี่หญ้าไนมันก็สิเกิดดีกว่าหญ้าซุมอื่นน่ะนะครับผม ก็ถือว่าดีครับผม พี่น้องครับ ฟังคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจเอาเด้อครับผม ว่าสิปลูกแนวใดหรือสิปลูกคือผม เป็นหญ้าพี่เลี้ยงสองอันนี่ สองตัวสองแบบนี่ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับผม มื้อนี้เฮามาแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ แชร์ให้พี่น้องฟัง บ่แม่นสอนเด้อครับผม มาแชร์ให้ฟังตามประสบการณ์ของผมครับผม ผมก็เลี้ยงงัวมาประมาณ 5 ถึง 10 ปีครับผม จับผิดจับถูกคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง จนมาจบได้หญ้าสองชนิดนี้นะครับผม ในการปลูกให้งัวกิน มันก็สามารถอยู่ได้นะคุมื้อนี้ งัวอ้วนปักเลยครับผม มื้อใดที่ได้หญ้าไนกับหญ้าแพงโกล่ามาผสมกันนี่ มาไปให้งัวกินนี่ งัวบ่เลือกเลยครับผม สิกินพร้อมกัน แต่ว่ามื้อใดที่เฮาเอาหญ้าแพงโกล่าไปให้อาทิตย์หนึ่งจังซี้ แล้วเปลี่ยนมาเป็นหญ้าไนจังซี้ งัวสิบ่ค่อยกินแล้วเด้อครับผม เฮาต้องแบบว่าผสมกันนิดหน่อยครับผม เพื่อให้งัวเฮากินครับผม คันงัวกินก็คืองัวอ้วนเนาะ บางเทื่อเฮาก็บ่ต้องซีเรียสว่าหญ้าตัวใดมีวิตามินสูงหรืออิหยังสูง ขอให้มันอิ่มก็พอครับผม ที่จริงหญ้ามันก็ดีเบิดทุกตัวครับผม แต่ว่าตัวนี้มาแชร์ข้อมูลให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับผม พร้อมทั้งดูหญ้างามๆ เพียงหัวเข่า 21 มื้อบ่ทันได้ใส่หยังครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า 28 มื้อระบบราก 90% เฮาสิมาใส่ปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่ง รอติดตามชมกันดูครับผม ว่ามันสิเป็นแนวใด ว่ามันสิคือบ่ ว่ามันสิงามคือผมเว้าบ่ครับผม เพราะว่าการปลูกหญ้านี่มันมีหลายสูตรเนาะ แต่ว่าสูตรใดก็ดีเบิดน่ะนะครับ แต่ว่าให้ขึ้นอยู่กับพื้นที่เจ้าของนะครับผม ว่าพื้นที่เจ้าของต้องการให้หญ้าเป็นลักษณะใด หญ้าเกิดแบบใดนะครับผม เฮาจะสิได้ใส่ปุ๋ยได้ถูก หญ้ามักขี้ไก่ หรือว่าพื้นที่นั่นมีอยู่แล้ว โอเคครับ